สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวไหมซาเราะฮ์ สุหรง รหัสนักศึกษา สี่ศูนย์หกสี่สองสามศูนย์เจ็ดหนึ่ง นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชานวัตกรรมการพัฒนาชุมชน คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาค่ะ หนูฝึกงานอยู่ที่สำนักงานเทศบาลตำบลโคกม่วง อำเภอเขาชัยสน จังหวัดพัทลุงค่ะ หนูได้รับมอบหมายอยู่ที่งานสวัสดิการสังคม งานสวัสดิการสังคมจะดูแลในเรื่อง หนึ่ง รับลงทะเบียนผู้สูงอายุและผู้พิการ สอง รับลงทะเบียนเด็กแรกเกิด สาม ศูนย์ช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสผู้ประสบปัญหาทางสังคมค่ะ
สวัสดีค่ะปิยนาถหนูพลับนะคะนักพัฒนาชุมชนเทศบาลตำบลโคกม่วงอำเภอเขาชัยสนจังหวัดพัทลุงนะคะ วันนี้นะคะพี่ไก่นะคะกับน้องใหม่หรือว่าไหมซาเราะฮ์ สุหรงนะคะ นักศึกษาฝึกงานจากวิทยาลัย ราชภัฏยะลานะคะ วันนี้นะคะเรามาออกแบบ การมีส่วนร่วมนะคะ การสร้างแบบฟอร์มออนไลน์ รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ โดยน้องเขานะคะได้จัดทำมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับงานสวัสดิการสังคมนะคะ โดยการรับลงทะเบียนผู้สูงอายุแบบออนไลน์ได้อย่างทั่วถึงนะคะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ ซึ่งนับเป็นนวัตกรรมที่ ที่ดีมากๆนะคะ ซึ่งเรานะคะ เจ้าหน้าที่ได้ทดลองใช้แล้วก็เกิดประสิทธิภาพได้ จริงๆนะคะ เพิ่มการทำงานในงานสวัสดิการของเรานะคะ ต้องขอขอบคุณน้องใหม่นะคะ ซึ่งเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ มีประสิทธิภาพนะมาเพิ่มประสิทธิภาพในงานของเราได้เดินไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วว่องไว และก็ขั้นตอนที่สำคัญคือคือสามารถจัดเก็บข้อมูลได้อย่างครบถ้วนนะคะ และก็ถูกต้องนะคะ และก็สามารถสื่อสารในไลน์นะคะ เพิ่มมาให้มีอันประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะ ทุกอย่าง ซึ่งแบบฟอร์มนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่ของเทศบาลตำบลโคกม่วงนะคะ ยังไม่ได้เคยใช้มาก่อนมาได้ทดลองใช้ครั้งนี้นะคะ จากน้องเขาที่ได้ออกแบบให้นะคะ
ปัญหาที่ทำให้เกิดนวัตกรรม ปัจจัยหลัก ๆ เพื่อผู้สูงอายุเกิดความสะดวกในการลงทะเบียน เนื่องจากช่วงน้ำท่วมในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด ผู้สูงอายุต้องลุยน้ำลุยฝนเพื่อมาลงทะเบียน ทางนักศึกษาเลยปรึกษาคุยกับเจ้าหน้าที่ เพื่อจะสร้างนวัตกรรมการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุรูปแบบออนไลน์ เพื่อผู้สูงอายุเกิดความรวดเร็ว และไม่ต้องเสียเวลามาที่หน่วยงาน และผู้สูงอายุที่มีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่เทศบาลตำบลโคกม่วง ที่ทำงานต่างจังหวัดได้ลงทะเบียนออนไลน์ได้อีกด้วย ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงพื้นที่เพื่อศึกษาและวิเคราะห์สภาพปัญหาของประชาชนที่มาลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ขั้นตอนที่สอง รวบรวมปัญหาและวิเคราะห์ เพื่อคิดค้นนวัตกรรมในการแก้ไขปัญหา หลังจากที่ได้ลงพื้นที่วิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้นในกระบวนการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุในพื้นที่เทศบาลตำบลโคกม่วง พบว่าปัญหาหลักที่เกิดขึ้น ความไม่สะดวกในการลงทะเบียนที่หน่วยงานค่ะ ขั้นตอนที่สาม ประชุมรวมกับเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลโคกม่วง เพื่อหาแนวทางแก้ไขปัญหา และคิดค้นนวัตกรรม หลังจากได้วิเคราะห์ปัญหา ได้ประชุมกับเจ้าหน้าที่งานสวัสดิการสังคม และฝ่ายประชาสัมพันธ์ เทศบาลตำบลโคกม่วง นักศึกษาได้เสนอนวัตกรรมการสร้างแบบฟอร์มลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ รูปแบบออนไลน์ เพื่อเสริมสร้างประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และสะดวกการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ขั้นตอนที่สี่ สร้างนวัตกรรมโดยใช้ Google Form ในการสร้างแบบฟอร์มลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ขั้นตอนที่หนึ่ง เข้าสร้างแบบฟอร์มลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ รูปแบบออนไลน์ ขั้นตอนที่สอง เลือกแบบฟอร์มที่ต้องออกแบบ ขั้นตอนที่สาม ตั้งหัวข้อรายละเอียดต่างๆ ตามที่ได้ปรึกษา ขั้นตอนที่สี่ กรอกข้อมูล Google Form มีรายละเอียดการซักประวัติข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ได้แก่ ชื่อ สกุล เลขบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปี อายุ ขั้นตอนที่ห้า กรอกที่อยู่ปัจจุบัน ชื่อหมู่บ้าน สถานภาพสมรส ขั้นตอนที่หก กรอกรายได้ต่อเดือน อาชีพ ข้อมูลทั่วไป สถานภาพการรับสวัสดิการภาครัฐ ขั้นตอนที่เจ็ด กรอกมีความประสงค์ขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โดยมีวิธีดังต่อไปนี้ พร้อมแนบเอกสารดังนี้ หนึ่ง สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม สำเนาสมุดเงินบัญชีฝากธนาคาร สี่ หนังสือมอบอำนาจ เมื่อสร้าง Google Form เสร็จ นำลิงก์มาแปลงเป็น คิว อาร์ Code เมื่อกรอกข้อมูลครบเรียบร้อย ข้อมูลการลงทะเบียนจะเด้งไปทางไลน์เพื่อจะแจ้งเตือนในการลงทะเบียน ก่อนลงทะเบียน ทางนักศึกษาได้จัดทำวิดีโอ ขั้นตอนแบบยืนยันสิทธิ์การขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ รูปแบบออนไลน์ ขั้นตอนที่ ห้า ทดลองนวัตกรรมการสร้างแบบฟอร์มลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุก่อนนำไปใช้จริง เพื่อให้ผู้ใช้งานทดลองใช้นวัตกรรมการสร้างแบบฟอร์มลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ รูปแบบออนไลน์
เขามาทำให้ที่บ้านได้สะดวกสบายไม่ต้องไปที่เทศบาลดีมากเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะกับ คิว อาร์ Code แบบออนไลน์ค่ะ สามารถสร้าง
รู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่ามันสะดวกสบายโดยที่เราไม่ต้องไปที่นู่น แล้วก็ทำได้เลยที่บ้านค่ะ